คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยละเต้าเศร้าเดาแลง โอ้มีโหลดคลิปโหลดเตอร์
เอาเสื้อแม่เกิดนะ เขาไม่ได้เสื้อเลย
โอ้หิวแต่เช้าเลยนะ ฮะ หิวแต่เช้าเลยเหรอ
เช้านี้ที่ครัวกลาง
ฮะ ลุงหิวป่ะผัดให้เอ็มน้อยยังไม่มา
เช้านี้ที่
อืม แม่ทำอะไรทำไมแม่มาทำให้
นี่เรือตั้ม เรือตั้ม ป่านนี้เอามาอยู่เช้านี้ที่
ที่หมอชิดบอก
ครัวสมพรปาก
อืม
โอ้ <laughs> ตั้มนั้นแล้วไม่ต้องเสื้อเอ้ยนอกกระโตเช้านี้
เอ้าเขาให้เปลี่ยนรสชาติมัน
บอก
จะไม่ทำแบบพระเจ้าทำ
ครัว สม พรปาก
สิ ของช่างกินกาแฟใส่
คนมือคือ
ใส่เกลือ
ดูตอนเช้านี่ ว่าได้กินตอนเช้านะฮะ หมูก็ทอดแล้วคืน เมื่อวานนี้ น้ำตกกับน้ำอุ่นโอ้เอาอันนั้นเอามาน้ำตกบ่
สองถ้วย ตกก็อยู่ในนั่นไง
เอามาอุ่นบ่
ฮะ
เช้านี้ที่ร้านสมพรปาก
ย่าดูดิของเรามันสวยๆอ่ะ ดูดิ
เออมา
อยากจะตี
โอ้ทำไมมันไม่เนี่ย
อยากจะตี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 
ร้านสมพรปาก ที่ร้านสมพรปาก
ไม่แง่จริงสิ
มันไม่ไป สมพร ปาก
โอ้ยเครื่องนี้ก็โหลดเครื่องนี้ก็ตั้งโอ้โหสุดยอดเลยย่า
ก็จะอันนี้ก็จะโหลดไว้ แล้วก็ลงให้ ร้านที่ร้านสมพรปาก ดูช่างทำอะ
อ๋อคืนหัวข้ออะไรเหรอ
ของ
สวัสดีค่ะ คุณแม่จินตนามงคล สวัสดีค่ะ ดูลุงช่าง ขยันแต่เช้าเลย คุณแม่จินตนาดูดิ กินกาแฟเดียว
ไปมา
มาแต่เช้าเลย
จากซีมา
ดำดำหรือเปล่า
ดำลงไปก่อน ดำจะทำให้ป้าดาวิ่งลงมาเลยตอนนี้
ใช่คุณยุพินนะคะ สวัสดีค่ะ ทำบุญชาแนลสวัสดีค่ะ คุณจอยสวัสดีค่ะ ให้คุณแม่จินตนามองลุง
เอาแต่เช้านะเนาะ
เอาก็มันแม่นฝนแล้วลุงบอก
อ่ะผัดไปกินเลยลุง
ฮะ เอาเฮ็ดบ่เหรอ
ค่อยว่าเอาฝน
หรืออ้อย
ค่อยว่านะเอาฝน เอาฝนนี่แหละลุงเอ้ยมันคือแท้มัน
ไม่มาหรอกเขาทำให้เรา
ตะกี้แจ้งจังปังแต่ว่าไม่ตกดอกพอดีเฮา
เขาจะให้เราอะไรนะ
ทำ
เก็บตรงนี้เฉย
อืม
หักแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
บ่หักเลยตกยืดก่อน
อืม
กลม
โอ้คุณจุนพรขวดนม สมุทรปราการโลละ15 บาทโอ้จริงเหรอคะ น้องก็อยากคนน่ารักเลยเชื่อไหมสมัยแต่ก่อนอ่ะแอดแอนก็เก็บขวดเก็บอะไรนี่
อ่ะ
สมัยอยู่สุรินทร์อ่ะน้องเฟิร์นก็เดินไป
ป้าแถวบ้าน
นะนะ
เก็บเดินไปอะไรนะเพราะว่าครูเขาเก็บของเก่าขายไงนะสมัยพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่
รถมาแล้ว
เพราะว่าเป็นครอบครัวที่แบบว่าไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะยากจน ก็ไปเก็บของเก็บอะไรแล้วน้องเฟิร์นก็ครูไปเก็บของเก็บอะไรแล้วน้องเฟิร์นบอกเอามาไม่ได้น่าเกลียดนะ ได้ตังค์
ผัดข้าวผัดข้าวแจก
พี่จอนวันสวัสดีค่ะ แอนขอบคุณค่ะ ขวดน้ำ
แล้วก็
ที่ขวดอ๋อจ้า
ล้างจาน
ขอบคุณมากค่ะดีใจมากเลยนะคะได้สติ๊กเกอร์ ส่วนมากไลฟ์สดไม่ค่อยได้สติ๊กเกอร์เพราะไม่เป็นไรค่ะ
ต้องถอดชื่อ
ใส่นั่นเนี่ย ใส่ไอ้ ที่เป็น พลาสติก
มาเนาะให้เรานะ เขามาดักเขารออยู่ตรงนี้ ดูนะคะเนี่ยค่ะก็
ต้องใส่กันน้ำ
ดูแลลุงช่างนะคะสุดยอดเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะในการที่
เป็นพลาสติกนะคะ FC
ดูแลนะ
ไม่ทันเด็กๆกินข้าวเลยผัดช้าไปหน่อย
นี่นะ ที่นี่ก็เหมือนลูกเป็นหลาน เอ้า
ลุงพันธุ์ไปส่งเหรอ
ก็ไม่ใช่ลุงช่างเหมือนลุงพันธุ์มาเลย
คุณพันธุ์ส่ง
อ๋อลุงพันธุ์ไปส่งเด็กนักเรียนเหรอคะเนี่ย โอ้โห
มันเรื่องแปลกตรงไหนวะโรงพันธุ์ส่ง
ลุงพันธุ์ตัวนี้
มันเป็นเรื่องธรรมดา
FC ลุงพันธุ์ไปส่งเด็กนักเรียน นู่นนะคะ บ้านลุงช่างเลยค่ะน่าจะไปเตือนทำไมนะ เพราะว่าเราต้องทำมาด้วยวันนี้เนาะ
ความรู้สึก
ทำไร
ก็ซื้อมีดอีโต้มาสัก10 เล่ม
ตอนเย็นก็
น้อยจัง
น้อยใช่ไหม ตอนนั้นนะป้าสวนผักซื้อมาโหไม่รู้กี่เล่มนะ ตอนที่เอากินผลไม้เนี่ย
อะไรนะ
เพราะว่า
หัวเราะตอนรับเข้าวันที่
จุดเราไปเยอะนะย่านะไปตรงโน้นมั่งไปตรงนี้มั่งไปตรงนี้มั่งมันมีหลายจุดนะ
นี่ค่ะ
คุณเขาก็ถือเอาไปกินบางทีเขาก็ลืมเอามา
ต้องไปด่าใครหรอกค่ะ
มันก็เลย
ด่าไปเดี๋ยว
ก็เลยหายหมดเลย
หายแล้วก็มีเวลาเสียเวลา
หายหมด
เสียเวลาเนาะ ที่นกแข่ง
มันก็หายหมด
ก็เลยหายหมดเลย
ค่ะขอบคุณไม่เป็นนี้หวยรวยด้วยวันที่16เลย เอ้าก็คอยทำ
สวัสดีค่ะ
ที่
สวัสดีทุกคน
UN เขาไม่ได้เรียกเก็บขยะค่ะ
สวัสดีค่ะยามเช้าที่สดใสทุกคน
รู้ไหม สวนเป็น
สวัสดีนะคะตามมองไม่เห็นเลยคุณบุญโฮมหมูคิดถึงจังเลย
นะคะ FC เนาะ ในหมู่บ้าน มีใครสวยหลายคนเห็นไหมบางคนเป็นเศรษฐีเศรษฐี
เดี๋ยวเราจะ ล้างจานนะคะเราจะมีเคล็ดลับนะคะ
เป็นกล่องมา
ใส่มะนาว
สายที่หนึ่งโอ้เป็นหมาเศรษฐี
ลงไปนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันลื่น
ไลฟ์บอกแล้วค่ะเมื่อเช้าบอกแล้ว
ไม่ให้มันลื่นนะคะ ให้มัน
ลุงการกลับมาช่วยงานแล้ว
น้ำ นะคะสันไหลออกง่าย
นู่น
อย่าล้างจานจะมันจะ
โอมยังบออยากตื่นพี่บอกโอ้ยใครออกแล้ว
ไม่ หลุด
เห็นไหมเนี่ย FC พี่บอยตื่นพี่ตื่นนี่สุดยอดเลย ตอนนี้ก็ ป้าได้ ก็ซื้อให้ปู่ของหนึ่ง เอาพี่นกลืมเลยค่ะแอนลืมไปแล้ว ชอบไปทำไม ที่คือโทษ ไม่ได้เดี๋ยวจะ ต้องไปเลย ที่พูดแบบนั้น ว่า ก็ไปว่าของปู่ โอ้
วันนี้คือเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน
นะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
คุณป้าคุณฝนเหรอ นะคะ กับข้าวเย็นที่มีเหลือ
ทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ที่บ้านที่ก่อนนะคะ ทุกคน